หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหารตอน เกมล่าเวียดกง ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิม ซากัส ตอนที่ ยี่สิบสี่ จ่าดาวเหนือตอบง่ายๆสั้นๆกระทัดรัดได้ใจความแต่คนฟังกลับบอกว่าไม่รู้เรื่องเอาเสียเลยไม่รู้ว่าคนตอบพูดคำนี้ออกมาได้อย่างไรคิดอะไรไม่ออกเลยกดคีย์วิทยุเรียกจ่ายุทธพงศ์ที่กลับจากการตรวจพื้นที่ด้านนั้นแล้ว ยุทธครับพี่ มีทางปีนหน้าผาขึ้นไปปาดกระเดือกไอ้ปืนกลบนป้อมนั้นได้ไหมวะ จ่าดาวเหนือหมายถึงปืนกลขนาด สิบสองจุดเจ็ด จำนวนสองกระบอกในบังเกอร์บนยอดหน้าผาที่ตรวจพบเมื่อตอนที่ยังไม่มืดจ่ายุทธพงศ์เป็นคนตรวจพบเองดังนั้นก็น่าจะมีคำตอบได้ สบายมากพี่ขึ้นด้านไหนวะอ้อมเลยไปอีกสิพี่ไปให้เลยลานหญ้าตรงนั้นน่ะมันไม่มีหน้าผามีแต่ต้นไม้บนลาดชันแต่ถ้าใช้เชือกช่วยใช้แรงหน่อยก็พอไหวนะพี่ คืองี้นะยุทธเราต้องหาทางยึดปืนกลบนยอดหน้าผาให้ได้กูว่ามันต้องมีทางขึ้นว่ะไม่งั้นคนของมันจะขึ้นไปได้ไงใช่ไหมยังไงยังไงพรุ่งนี้ประกบด้านนั้นให้ดีบางทีพวกมันนั่นแหละจะพาเราขึ้นไปป่ากระเดือกพวกมันเองเอาทางด้านขวานั้นไว้ก็แล้วกันเดี๋ยวทางนี้เดี๋ยวหาคนจัดการเอง ไม่ต้องอธิบายแผนการอะไรให้มากเรื่องความหมายก็คือเมื่อตรวจพบเวียดกงที่ต้องขึ้นไปประจำปืนกลบนยอดหน้าผาซึ่งจะไปแบบเปลี่ยนเวรยามกันก็แล้วแต่นักล่ารับจ้างก็จะแกะรอยตามมันขึ้นไปทันที จ่าดาวเหนือหันมาสั่งการทางด้านซ้ายอีกครั้งโดยกำหนดหน้าที่ให้ไอ้เปียกกับไอ้นิดเป็นคู่บัดดี้กัน เที่ยงคืนพอดีตามเวลานัดกับพันเอกนอร์แมนที่จะมารับแผนการเข้าตีเสียงเครื่องบินบินสูงที่ความสูง สองหมื่น ฟุตคลางกระหึ่มมาพอได้ยินคิดว่าเวียดกงมันก็คงได้ยินเพราะเห็นมี สามสี่ คนที่ออกมาดูที่นอกถ้ำ จ่าดาวเหนือเปิดสัญญาณแจ้งที่อยู่อัตโนมัติแล้วคอยเรียก แซมสันนอสตาจากซันไรส์เปลี่ยน เป็นนิสัยอย่างหนึ่งของพันเอกนอร์แมนที่มักจะเรียกทีละสองคนเสมอแล้วก็เป็นนิสัยของพวกทางพื้นดินเหมือนกันที่ต้องให้เรียกสองครั้งก่อนจึงจะตอบ โอเคจากนอสตาแซมสันคุณเอาพิกัดมาให้ผมก่อนสิเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องแผนเข้าตีโอเคนอสตาพิกัดคุณห้าแปดหนึ่งสี่สามหนึ่งโอเคไหมไม่โอเคก็ต้องโอเคนะครับเพราะไม่มีทางเลือกนี่ อดไม่ได้ที่ต้องหาเรื่องพูดยียวนไว้ก่อนพันเอกนอร์แมนรู้จักนิสัยนี้ดีจึงเตรียมใจรับได้ด้วยการไม่พูดต่อให้ยืดยาวคนที่จะยียวนก็เลยไม่รู้จะไปเล่นกับใคร จ่าดาวเหนือล้วงบุหรี่ออกมาจุดสูบเตรียมตั้งสติที่จะถ่ายทอดแผนการเข้าตีทั้งหมดจากสมองที่คิดไว้ให้พันเอกนอร์แมนได้ทราบ โอเคซันไรส์เรื่องแรกเรื่องคนต้องใช้ทหารราบเข้ายึดที่หมาย สามร้อยถึงห้าร้อย คนคอมมานโดสามสิบคนเรื่องที่สองอาวุธทหารราบที่จะเข้ายึดที่หมายปืนฉีดไฟสิบกระบอกปรสห้าสิบเจ็ดอีกสักห้ากระบอก เอ็ม เจ็ดสิบสอง ไม่น้อยกว่า ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ แก๊สน้ำตาที่ใช้ยิงจาก เอ็ม สิบหก ไม่น้อยกว่าสามสิบลูกระเบิดเพลิงยิงจาก เอ็ม สิบหก ไม่น้อยกว่าสามสิบลูกส่วนรายการอื่นๆเช่นกระสุนระเบิดขว้างเคลโม ที เอ็น ที พลุสัญญาณหน้ากากป้องกันไอพิษหรือแม้แต่เสื้อเกราะยางอ่อนยางแข็งอะไรพวกนี้คุณต้องจัดให้เต็มที่ไปเลยมันเป็นรายการประจำตัว เรื่องที่สามเกี่ยวกับวันวอเวลานอแบ่งออกเป็นสองขั้นตอนคือชุดคอมมานโดเข้าปฏิบัติการก่อนสว่างของวันพรุ่งนี้ชุดทหารราบปฏิบัติการหลังชุดคอมมานโดสิบสองชั่วโมงเรื่องที่สี่การปฏิบัติการเข้าตียึดที่หมายมีสามขั้นตอนขั้นตอนแรกชุดของผมจะเข้ายึดที่หมายบังเกอร์ปืนกลบนยอดหน้าผาทั้งสองบังเกอร์นั้นให้ก่อนขั้นตอนที่สองชุดคอมมานโดที่ส่งลงหรือเข้าสู่พื้นที่เป้าหมายหลังจากชุดของผมยึดบังเกอร์ปืนกลสำเร็จแล้วคอมมานโดชุดนี้จะทำการตรึงกำลังศัตรูไม่ให้ออกมานอกถ้ำหรือออกมาน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ภารกิจสำคัญของคอมมานโดสามสิบคนนี้ต้องยึดบังเกอร์ปืนกลสองบังเกอร์ที่หน้าถ้ำของมันให้ได้พร้อมกับหยุดรถถังที่จะออกมาจากถ้ำให้ได้ด้วยสำหรับชุดคอมมานโดนี้ควรเข้าสู่ที่หมายและเริ่มปฏิบัติการในเวลากลางคืนดังนั้นอาวุธที่พวกเขาควรใช้คืออาวุธแบบเดียวกับที่พวกผมกำลังใช้อยู่นี่ ขั้นตอนที่สามเป็นการปฏิบัติการของทหารราบในอันที่จะเข้ายึดที่หมายภายใต้การยิงกดของชุดคอมมานโดกับชุดของผมที่อยู่บนยอดหน้าผาชุดทหารราบต้องระดมอำนาจการยิงด้วยอาวุธทุกชนิดที่เตรียมมาเข้าหาที่หมายอย่างรุนแรงและต่อเนื่องสำหรับชุดวางกำลังเส้นทางรุกเข้าหาที่หมายการควบคุมการยิงทั้งหมดนี้ชุดปฏิบัติการของผมจะคอยชี้แนะให้จนกว่าจะยึดที่หมายเรียบร้อยแค่นี้โอเคไหมเปลี่ยนโอเคนอสตาวันวอเวลานอที่จะส่งคอมมานโดลงนะเอาคืนพรุ่งนี้ใช่ไหมถูกต้องแต่ถ้าแผนนี้จะเลื่อนก็ตอนที่ผมยังไม่บรรลุภารกิจนี่แหละถึงยังไงตอนนั้นเราติดต่อกันได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นทางคุณส่งคอมมานโดมาได้เลยตอนแรกอาจจะฝังตัวอยู่ในพื้นที่ห่างเป้าหมายสักหนึ่งหรือสองกิโลเมตรก็ได้หมายความว่าการส่งคอมมานโดคุณจะใช้วิธีเดินเท้าเหรอแน่นอนซันไลท์ถ้าคุณส่งมาทางฮอนะเวียดกงมันรู้สิไม่เห็นจะยากอะไรเลยคุณก็ส่งเขาออกจากบกที่เชียงขวางก็ได้นี่นาระยะแค่แปดกิโลคนของคุณเดินไหวอยู่แล้วนะโอเคเข้าใจแล้วชุดทหารราบล่ะคุณจะส่งลงยังไงก็อาจจะใช้วิธีเดียวกันหรือไม่ก็ส่งทางฮอไม่ต้องการความรวดเร็วในการเข้าจู่โจมหรือถ้าชุดคอมมานโดเขาสามารถคุมพื้นที่ได้อยู่แล้วก็ส่งลงมาได้เลยเดินเท้าเข้ามาง่ายๆเอามาไว้ที่ระยะหนึ่งกิโลหรือน้อยกว่าก็ได้เพราะพื้นที่ภูมิประเทศบริเวณนี้มีที่ใช้ฝังตัวได้เยอะ โอเคผมเข้าใจแต่ผมอยากได้ข้อระมัดระวังในการปฏิบัติโดยเฉพาะการเคลื่อนที่เข้าสู่เป้าหมายคุณมีคำแนะนำอะไรไหม โอเคซันไลท์ข้อที่ต้องระวังอย่างมากเลยนะระหว่างฝังตัวหรือขณะเคลื่อนที่เข้าสู่เป้าหมายก็คือ วี ซี ที่เดินทางไปมาในพื้นที่นั่นแหละถ้าเกิดพบกันขึ้นมาผมแนะนำให้หลีกเลี่ยงการปะทะเพราะไม่งั้นเป็นการเตือนให้พวกในถ้ำมันรู้ตัวก่อนนะส่วนคอมมานโดนั้นผมแนะนำให้ใช้ทหารอเมริกันนอกนั้นก็แล้วแต่คุณโอเคนอสตาที่คุณว่ามาทั้งหมดเนี่ยผมเห็นด้วยงานนี้ ที ห้าสิบสี่ มันให้เกียรติมาหาเราถึงถิ่นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องต้อนรับมันให้สมศักดิ์ศรีสักหน่อยแล้วคุณว่าไงก็ไม่ว่าหรอกครับ จ่าดาวเหนือจบคำพูดแบบทิ้งท้ายให้ชวนคิดซึ่งเรื่องราวความเป็นมานั้นบรรดานักรบในลาวด้วยกันต่างรู้ดีหากเป็นพวกเราลุ่มด้วยแล้วยิ่งหนักกว่ามงลาวภูเขาหลายเท่าตัวนักคิดแล้วก็น่าเจ็บใจ ค่ำคืนที่มีแต่ความเงียบณพื้นที่เป้าหมายที่อยู่ข้างหน้าห่างไปไม่กี่ร้อยก้าวเท่านี้นักล่ารับจ้างยังมีกระจิตกระใจหลับได้เมื่อแบ่งผลัดกันคนละครึ่งคืนสำหรับทุกๆจุดที่จัดไว้เป็นคู่นานๆครั้งจึงจะเห็นเวียดกงโผล่ออกมาที่ปากถ้ำมันไม่ออกมาเดินข้างนอกเลยโดยเฉพาะที่ลานหญ้านั้นก็นับว่าแปลกจนน่าสงสัยหรือว่าเวียดกงพวกนี้ไม่รู้จักไม่รักธรรมชาติไม่รู้จักความสุขสบายไม่รู้จักการผ่อนคลายอารมณ์หรือมันไม่รู้จักคุณค่าของชีวิตแล้วมันเกิดมาเป็นคนทำไม เช้าที่อากาศปลอดโปร่งท้องฟ้าที่ค่อยๆเปิดในสองวันที่ผ่านมาจนวันที่สามแสงแดดจึงเริ่มฉายทอท้องฟ้าสีครามกับฝูงนกป่าที่บินอยู่เหนือหน้าผาช่วยให้เกิดชีวิตชีวาไม่โดดเดี่ยวว่าณป่าแห่งนี้มีสิ่งที่มีชีวิตเพียงมนุษย์กลุ่มเดียวเท่านั้น เสียงช้างสิบเชือกที่เวียดกงเลี้ยงไว้ส่งเสียงดังมาเรื่อยๆมันร้องเพราะความสบายที่ได้รับแสงแดดแสงตะวันหลังจากที่ต้องอุดอู้อยู่กับอากาศอึมครึมมาหลายวันสัมสัตว์ที่ไม่รู้ภาษาก็ดีไปอย่างมันไม่เดือดร้อนกับใครใครจะฆ่าใครก็ช่างอย่าฆ่ามันก็แล้วกันผิดกับคนความที่คนพูดได้นี่แหละเรื่องราวมันถึงได้ยุ่งเหยิงไปหมดใครจะฆ่าใครเป็นต้องเข้าไปเกี่ยวด้วยทั้งๆที่บางครั้งไม่ใช่เรื่องของตัวเองสักหน่อยนี่คือคน เสียงวิทยุจากจ่ายุทธพงศ์เรียกมาในขณะที่ปากยังเคี้ยวขนมปังจากเลชั่นซีอยู่เลย พี่แผนที่เข้าล็อกแล้วรายละเอียดสยุทธ ไอ้แก้วแปดคนหาผามอะไรตรงนี้อะไรไม่รู้อีลุงตุงนางไปหมดออกมาจากถ้ำเล็กข้างหน้าผมนี่แหละสงสัยมันจะขึ้นไปเปลี่ยนชุดบนหน้าผาแง่แล้วพี่อาวุธมีแต่อาก้าเท่านั้นพี่ใจเย็นนะไม่ต้องรีบร้อนกินข้าวให้อิ่มก่อนก็ได้สงสัยเป็นพวกเลี้ยงช้างละมั้งมึงไม่ใช่หรอกพี่ถ้าเป็นพวกเลี้ยงช้างอ่ะมันต้องลงมาจากลานหญ้าตรงร่องหินทางขวาผมนี่เพราะถ้าลงตรงนี้แล้วเดินตรงไปเลยจะถึงที่ผูกช้างแต่พวกนี้มันออกซ้ายไปลัดไปตามขอบหน้าผานะพี่โอเคลัดไปตามขอบหน้าผาไม่ยอมลงมาเดินที่ลานหญ้านี่เลยเมื่อคืนทั้งคืนที่กูจับตาดูอยู่ถ้างั้นในลานหญ้ามันต้องมีกับระเบิดสิวะอะไรกันพี่ใครจะไปวางกับระเบิดบนลานโล่งอย่างนั้นมันก็เห็นหมดสิแล้วมึงมองเห็นไหมล่ะเดี๋ยวนี้คืองี้ไอแนวขอบลานหญ้าที่เราซุ่มอยู่เดี๋ยวนี้มันไม่มีกับระเบิดหรอกมันลวงให้ทุกคนไม่ระวังตัวแล้วทุกคนก็จะชาร์จเร็วขึ้นไปลานหญ้าทีนี้ละมึงเอ้ยทั้งปืนจากปากถ้ำบังเกอร์ข้างล่างบังเกอร์ข้างบนระดมซันโวลงมาอย่างพร้อมเพรียงคนที่อยู่บนลานหญ้าจะหาที่กำบังที่ไหนวะก็วิ่งกันให้พล่านไปหมดแล้วเป็นไงก็เจอกับระเบิดนั่นไงเข้าใจ จ่ายุทธพงศ์เข้าใจทันทีประสบการณ์ที่ผ่านมานั้นยังไม่เคยพบขุมกำลังเวียดกงที่ไหนไม่มีกับระเบิดเลยเพียงแต่จะมากจะน้อยแล้วแต่ความสำคัญของขุมกำลังเท่านั้นแล้วที่นี่ที่รถถังของมันมาซุ่มอยู่มีหรือจะไม่มีกับระเบิด เมื่องานเริ่มเข้าแผนจ่าดาวเหนือสั่งการเลือกมือสังหารที่จะเป็นผู้พิชิตรังปืนกลบนยอดหน้าผาทันที โอเคงานรางปืนบนยอดหน้าผายุดไปเองไอ้มนเชษนบชาติวิทย์พลถามเมเจอร์คอลลินสิว่าจะไปไหมโอเคนอสตาผมไปเพื่อมีการติดต่ออะไรกับบกหรืออเมริกันผมจะได้แก้ปัญหาให้พันตรีคอลลินตอบมาทันทีว่าพร้อมที่จะไปร่วมภารกิจนี้ด้วยแม้จะยังไม่ได้ถามก็ตอบลงมาแล้วเพราะตลอดเวลาที่จ่าดาวเหนือสั่งการนั้นแกฟังอยู่ด้วยแม้ภาษาไทยกระท่อนกระแท่นแต่ก็จับใจความได้พอรู้เรื่องนี่คือบางส่วนของน้ำใจของนักรบผู้เข้าร่วมขบวนการนักล่ารับจ้าง โอเคขอบคุณเมเจอร์งานนี้แปดต่อแปดคงพอไหวนะครับชัวร์แน่นอนนอสตา จ่ายุทธพงศ์ที่ไม่ต้องรอให้สั่งการอีกเห็นว่าเหยื่อสังหารทั้งแปดหายลับไปในหลืบหินจนได้เวลาพอสมควรจึงชวนกันออกเดินทางแกะรอยตามตัวเองคนเดียวนำห่างไปแล้วทำรอยเล็กๆไว้เพื่อให้เป็นที่สังเกตแก่คนตามและต้องไม่ให้เป็นพิรุธด้วยเวียดกงแปดคนยักแย่ยักยันพักๆดันดันไต่ลาดกันไปตามช่องทางที่มันคงสำรวจไว้แล้วแล้วก็ใช้กันเป็นประจำทั้งนี้สังเกตจากรอยเท้าคนที่เดินไปเดินมาจนเป็นรอยแล้วนั่นเองการไต่ลาดชันนั้นมันทำกันได้อย่างคล่องแคล่วและแน่นอน ชุดแกะรอยทั้งแปดเมื่อเห็นแล้วก็อดที่จะเสียวสันหลังไม่ได้ว่าถ้าหากมีการเคลื่อนที่เข้าตีศัตรูด้วยใช้เส้นทางแบบนี้มีหวังเดินเรียงแถวเข้าไปหาปืนศัตรูที่ละคนที่ละคนเป็นแน่แท้ ระยะที่ห่างจากเหยื่อสังหารมาเกือบหนึ่งร้อยเมตรมีซอกและหลืบหินเป็นที่กำบังจึงยังไม่มีท่าทีวี่แววว่าเหล่าเวียดกงเหล่านั้นจะรู้ตัวเลยว่ากำลังถูกตามการไต่ลาดที่ต้องระวังหล่นทำให้มันต้องเพ่งจ้องมองไปข้างหน้าตลอดเวลาการเหลียวมองกลับมาทางหลังที่ต่ำกว่ามีแต่จะทำให้เกิดอาการหวาดเสียวมันเลยไม่เหลียวมามอง แต่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงกับเส้นทางที่มันรู้จักเราก็เป็นคนนำศัตรูขึ้นไปถึงสันเนินที่เป็นยอดของหน้าผานักล่ารับจ้างทั้งแปดหยุดการแกะรอยปักหลักซุ่มเงียบห่างจากจุดที่มันจะต้องเดินผ่านออกมา หัวหน้าทีมคาดการถูกต้องแล้วเวียดกงแปดคนนี้คือชุดที่ต้องมาเปลี่ยนชุดเดิมสิ่งของที่หอบหาบกันมาอีลุงตุงนางนั้นคือเครื่องมือเครื่องใช้รวมทั้งอาหารแห้งนี่แสดงว่าแต่ละชุดที่ขึ้นมาประจำบนนี้ต้องอยู่ชุดละหลายวัน มือสังหารไม่ได้หวั่นวิตกเลยว่ามันจะอยู่กันชุดละกี่วันเพราะถึงอย่างไรหากพวกเขาสามารถยึดป้อมปืนมันได้แล้วยากที่สุดที่มันจะปีนป่ายขึ้นมาชิงคืนได้แน่ เวียดกงแปดคนที่ต้องออกเวรเดินออกมาจากป้อมปืนหน้าตาขมุกขมอมบ่งบอกว่ามันไม่ได้อาบน้ำล้างหน้าล้างตากันมาหลายวันแล้วส่งเสียงทักทายชุดที่มาเปลี่ยนซองซ้ำคำแล้วเดินย้อนรอยเพื่อนที่ขึ้นมาเตรียมกลับลงไปหาเพื่อนที่อยู่ข้างล่างโดยท่าทางไม่สนใจคนมาเปลี่ยนเท่าไหร่นักทั้งนี้คงเบื่อต่อสภาพที่มาประจำอยู่บนนี้เต็มทีแล้วนั่นเอง